กราบสวัสดีชาวดังหนูทุกท่าน คลิปนี้ผมขอสัก50 ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณสามารถใส่จิตใต้สำนึกของคนที่คุณชอบ เข้าไปอยู่ในตุ๊กตาได้ ราวกับว่าตุ๊กตาตัวนั้นมีความคิดมีความรู้สึกเป็นของตัวเอง ไปติดตามชมในสปอยเละเรื่อง Black Mirror ตอน Rachel Jack and Ashley 2 ท่านเพื่อนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ ในโลกอนาคตที่ไม่ทราบแม้แต่วันเวลาและสถานที่ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเรเชล นางเอกของเรานั่นเองครับ เธอเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น เพื่อนสักคนก็ยังไม่มี สิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขในแต่ละวันนั้น ก็เหมือนจะมีแค่ MV เพลงของศิลปินคนโปรด ที่มีนามว่าแอชลีย์โดยเธอนั้นเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก โดยเร็วๆนี้ที่โรงเรียนของนางเอกนั้นกำลังจะมีการจัดงานประกวดแข่งขัน แสดงความสามารถพิเศษ ซึ่งนางเอกนั้นก็สนใจนะครับ แต่มันคงจะไกลเกินเอื้อมสำหรับความสามารถของเธอ นางเอกนั้นเธออาศัยอยู่กับพ่อและพี่สาวเพียง2 คน โดยทั้งครอบครัวหาเลี้ยงปากท้องจากการทำงานรับจ้างไล่หนู โดยในทุกๆวันหลังจากเลิกเรียน นางเอกก็จะกลับมาดู MV และบทสัมภาษณ์ของนักร้องชื่อดังอยู่เสมอ แอชลีย์เธอได้เล่าถึงแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงสุดฮิต ว่าทั้งหมดนั้นมันเกิดมาจากความฝันของเธอทั้งนั้น และถ้าพวกคุณอยากจะสัมผัส อยากจะรับรู้ความเป็นศิลปินในตัวมากขึ้น วันนี้ดิฉันมีสินค้าชิ้นใหม่มานำเสนอ Ashley 2 มันคือตุ๊กตาหุ่นยนต์ AI ที่มีต้นแบบมาจากจิตใต้สำนึกของดิฉันเอง Ashley ตัวจริงเสียงจริงค่ะ และ Ashley 2 นั้นมีความคิดมีความรู้สึกเป็นของตัวเองด้วย และถ้าคุณซื้อภายใน 15 นาทีนี้ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ และก็เป็นไปตามคาดครับ นางเอกของเรานั้นอยากได้เจ้า Ashley 2 มากๆ แล้วภาพเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ Ashley หลังจากเลิกงานสัมภาษณ์ เมื่อดูจากสีหน้าและแววตาของเธอ กลับไม่มีความสุขเลยสักนิด ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดจากอะไร ในทุกเช้าของแต่ละวันนั้นแอชลีย์มักจะตื่นมาพร้อมกับเสียงเพลงที่มาจากในความฝันเสมอ และเธอไม่รอช้าที่จะเล่นบทเพลงนั้นในตอนเช้า และบอกได้เลยนะครับว่าบทเพลงใหม่ของแอชลีย์ในวันนี้ไม่ถูกใจน้าของเธอเลยสักนิด และผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับว่าแอชลีย์นั้นเธออาศัยอยู่กับน้าเพียง2 คนในคฤหาสน์หลังโต โดยเธอคนนี้นั้นไม่ได้มีศักดิ์เป็นแค่น้าของแอชลีย์แต่ยังเป็นถึงผู้จัดการส่วนตัวของเธออีกต่างหาก ในเช้าวันนี้น้าได้เดินเข้ามาถามแอชลีย์ว่าเธอโอเคไหม คือเพลงที่แต่งเมื่อกี้น้าว่ามันไม่ค่อยสุดอะคือมันไม่ใช่แนวของเรา นี่แอชลีย์เธอได้กินยาที่ด็อกเตอร์สั่งอยู่ใช่ไหม แอชลีย์ก็ตอบว่าใช่ ตัดกลับมาที่นางเอกของเรากันบ้างครับด้วยความคลั่งไคล้เธอได้ขอพ่อของเธอซื้อตุ๊กตาแอชลีย์ทูเนื่องในวันเกิดที่กำลังจะถึงและในที่สุดเธอก็ได้มันมาครอบครองนางเอกนั้นดีใจสุดชีวิตและไม่รอช้าที่จะเปิดใช้งานมันในทันทีนางเอกและแอชลีย์ทูนั้นได้สนทนากันอย่างมีความสุขราวกับว่าเหมือนเธอได้เข้าไปคุยกับแอชลีย์ตัวเป็นๆเลยก็ว่าได้ในขณะที่พี่สาวของนางเอกที่มีชื่อว่าแจ็คเธอนั้นแสนจะรำคาญในตัวน้องสาวแบบมากๆที่วันๆเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนอกจากเล่นตุ๊กตาติงตองซึ่งนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรในตัวพี่สาวนะครับปล่อยให้นางรำคาญไปดิยุ่งอะไรอ่ะเพราะว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมานั้นพี่สาวของเธอไม่เคยจะสนใจอะไรในตัวน้องสาวตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่แม่ได้ตายไปวันๆแจ็คนั้นก็เอาแต่เล่นกีตาร์เล่นเพลงร็อกที่เธอชื่นชอบแล้วภาพเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่น้าของแอชลีย์กันบ้างที่ในตอนนี้นั้นเธอกำลังวางแผนการตลาดกับด็อกเตอร์คนสนิทเธอเล่าว่าดูเหมือนว่าแอชลีย์ทูเนี่ยจะไม่เป็นที่นิยมนักนี่อาจจะทำให้พวกเราขาดทุนแถมเพลงใหม่ของแอชลีย์ที่กำลังแต่งเนี่ยก็ห่วยแตกฟังไม่ได้เลยเมื่อด็อกเตอร์ได้ยินดังนั้นจึงเสนอกันนะว่าให้เพิ่มขนาดยาที่แอชลีย์กินไหมเผื่อว่าอะไรมันจะดีขึ้น นาว่าก็น่าสนใจนะแต่ว่าฉันมีแผนแล้วว่าจะทำยังไงต่อไป เช้าวันต่อมานางเอกกับแอชลีย์ทูนั้นก็สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วเธอได้เต้นตามคำแนะนำของแอชลีย์ทูและปรากฏว่าแอชลีย์ทูนั้นก็ชอบท่าเต้นของนางเอกอยู่ไม่น้อยและบอกกับนางเอกว่าเธอเป็นคนพิเศษนะรู้ไหมนางเอกได้ยินดังนั้นก็ดีใจใหญ่เลยครับและก็บอกกับแอชลีย์ทูว่าเร็วๆนี้ที่โรงเรียนหนูจะมีงานประกวดความสามารถพิเศษด้วยแหละ คือหนูจะลงดีไหมและแน่นอนแอชลีย์ทูเห็นด้วยอย่างแรงว่าต้องลงแข่งประกวดในครั้งนี้ด้วยหลังจากตัดสินใจกันแล้วนางเอกก็หมั่นฝึกซ้อมหมั่นฝึกการเต้นของตัวเองอย่างหนักโดยมีแอชลีย์ทูนั้นคอยสอนและคอยให้กำลังใจอยู่เสมอจนในที่สุดวันประกวดก็ได้มาถึงซึ่งเป็นวันเดียวกันกับแอชลีย์ตัวจริงที่จะต้องขึ้นคอนเสิร์ตอีกครั้งแต่แอชลีย์กลับดูไม่มีความสุขเลยสักนิดที่จะทำมันถึงขนาดที่น้าของเธอนั้นก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแอชลีย์กันแน่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าเพิ่มยาให้นะแอชลีย์เผื่อว่าอะไรมันจะดีขึ้นแล้วเธอก็ตอบตกลงว่าจะทำคอนเสิร์ตในครั้งนี้ออกมาให้ดีที่สุดน้าสาวก็ปลื้มปิ่มเลยสิครับแต่หลังจากน้าเดินจากไปได้ไม่นานแอชลีย์ก็คายยาที่กินเข้าไปออกมาเก็บไว้ในกระปุกไม่มีใครรู้ว่าเธอนั้นหยุดกินยามานานแค่ไหนแล้วหรือนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่แอชลีย์ทำตัวแปลกๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นได้กลับมาที่นางเอกของเรากันบ้างครับในที่สุดก็ถึงคิวที่เธอจะต้องขึ้นแสดงแล้วเพื่อโชว์ความสามารถพิเศษซึ่งนั่นก็คือเต้น cover dance เพลงของแอชลีย์นั่นเองครับโดยความมั่นใจเต็มร้อยแต่กลับต้องมาตกม้าตายตรงที่เธอนั้นเต้นพลาดต่อหน้าคนดูนับร้อยซึ่งนั่นทำให้นางเอกนั้นเสียใจเป็นอย่างมากที่ทำให้แอชลีย์ทูผิดหวัง วันต่อมาด็อกเตอร์ได้เข้ามารายงานกับนาว่า ฉันเจอบางสิ่งบางอย่าง จากกล้องวงจรปิดที่ได้ติดไว้ในห้องแต่งตัวของแอชลีย์เมื่อคืนนี้ ตอนก่อนขึ้นคอนเสิร์ตแอชลีย์ไม่กินยาที่พวกเราให้ และฉันเชื่อว่าเธอแอบทำแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว เรื่องนี้จะต้องจัดการอย่างเด็ดขาด น้าก็เห็นด้วย ตัดกลับมาที่แจ็คพี่สาวของนางเอกกันบ้าง หลังจากที่ได้เห็นน้องสาว หมกมุ่นทำตัวไร้สาระ เชื่อฟังคำสั่งสอนของตุ๊กตาในช่วงเวลาที่ผ่านมา เธอนั้นสุดแสนจะทนแล้ว แจ็คจึงได้แอบเอาแอชลีย์ทูของนางเอกไปซ่อนไว้ แล้วบอกกับเธอว่าฉันโยนมันทิ้งรถขนขยะไปแล้วแหละ เพราะมันทำให้เธอทำตัวงี่เง่า นางเอกจึงสวนกลับไปในทันทีว่า ใครกันแน่ที่ทำตัวงี่เง่า พี่สาวที่ไม่เคยสนใจน้องสาวเนี่ยนะ นี่ไม่เรียกว่างี่เง่าใช่ไหม วันๆพี่เอาแต่เล่นกีตาร์เล่นเพลงร็อกไร้สาระ ไม่เคยสนใจ ไม่เคยคุยกับน้องสาวตัวเองเลย ฉันเกลียดพี่ว่ะ ตัดกลับมาที่น้ากันบ้าง หลังจากรู้ความจริงเรื่องยาของแอชลีย์แล้ว เธอก็ได้วางแผนบางอย่าง โดยชวนแอชลีย์มากินข้าวเย็น ที่น้าได้เตรียมให้เป็นพิเศษในคืนนี้ แล้วแอชลีย์นี่ก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ แล้วอยู่ๆน้าก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่แอชลีย์ไม่ยอมกินยาตามที่ด็อกเตอร์สั่ง ก็หนูไม่อยากกินมันแล้วนี่ ใครจะทำไม หนูไม่อยากให้มีใครมาบงการชีวิตของหนูอีกต่อไปแล้ว หนูอยากจะร้องเพลงที่หนูชอบ สไตล์ของหนูอะแล้วทั้งสองน้าหลานก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ไม่มีใครยอมใครเลยก็ว่าได้ แต่แอชลีย์นั้นก็ซ่าได้ไม่นานครับฤทธิ์ยาที่ผสมอยู่ในอาหารตั้งแต่แรกก็ออกฤทธิ์และด้วยปริมาณที่มากกว่าปกติทำให้แอชลีย์นี้ถึงกับหมดสติและโคม่าไปเลย ซึ่งน้าสาวเนี่ยก็ไม่รอช้า รีบออกมาแถลงการในทันที เธอบอกกับนักข่าวว่าแอชลีย์เธอแพ้อาหารทะเลขั้นรุนแรง และนั่นอาจจะทำให้เธออยู่ในอาการโคม่าแบบนี้ตลอดไป ดิฉันนั้นเสียใจเป็นที่สุด <laughs> หลังจากที่นางเอกนั้นได้ยินข่าวที่เกิดขึ้นกับแอชลีย์ในตอนนี้ เธอก็ยิ่งเศร้าเข้าไปอีก แจ็คผู้เป็นพี่ได้เห็นน้องสาวในสภาพนี้ เธอจึงยอมคืนแอชลีย์ทูที่ได้เคยเอาไปซ่อนไว้ให้กับนางเอก แต่ก็ใช่ว่านางเอกนั้นจะหายโกรธในสิ่งที่พี่สาวได้ทำกับเธอไว้ ในขณะที่ทั้งโลกในตอนนี้กำลังช็อกกับข่าวของแอชลีย์ที่เกิดขึ้น คนเป็นน้าก็ยังคงนิ่งนอนใจ และนำตัวของแอชลีย์นั้นเข้าเครื่องสแกนบางอย่าง เพื่อประเมินว่าสมองของแอชลีย์นั้นยังสามารถผลิตเพลงออกมาได้ไหมน้าขออีกแค่10 เพลงเอง และในระหว่างนี้เราจะได้หาตัวแทนแอชลีย์คนใหม่กัน 6 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก นางเอกก็ยังคงโกรธแจ็ค พี่สาวของเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งเรื่องไม่คาดฝันก็ดันเกิดขึ้นครับ เมื่ออยู่ดีๆขณะที่นางเอกไม่รู้ตัว และได้เปิดทีวีค้างไว้ ได้มีข่าวด่วน เรื่องความคืบหน้าของอาการแอชลีย์และได้มีประโยคหนึ่งของนักข่าวที่ได้พูดคำว่า ไม่มีใครรู้แอชลีย์ตื่นเมื่อไหร่ ซึ่งคำว่าแอชลีย์ตื่นเนี่ยได้ไปปลุกแอชลีย์2ของนางเอกที่กำลังหลับไหลอยู่ให้ตื่นขึ้นมา และแอชลีย์2ได้ฟังข่าวที่กำลังถูกนำเสนออยู่ในตอนนี้ ซึ่งนั่นก็คือแอชลีย์นักร้องผู้โด่งดัง ถึงแม้ว่าเธอยังคงหลับไหลเป็นเจ้าหญิงนิทรามาตลอด 6 เดือนก็ตาม แต่เทคโนโลยีนั้นไม่หยุดพัฒนาจ้า โดยน้าของเธอและด็อกเตอร์คนสนิทได้ออกแบบเครื่องอ่านคลื่นสมองมนุษย์ขึ้นมาได้ และเมื่อนำมันมาใช้กับแอชลีย์จะทำให้เรารู้ว่า ถึงแม้ว่าเธอยังคงหลับอยู่ เธอก็ยังแต่งเพลงในความฝันตลอดเวลา ซึ่งน้าสามารถเอาคลื่นสมองเหล่านั้นมาใส่ในคอมพิวเตอร์ ผสมรวมกับเสียงของแอชลีย์ที่เคยบันทึกไว้ตอนที่ผลิตแอชลีย์2ได้ผลลัพธ์ก็คือน้าได้ยินเสียงแอชลีย์ร้องเพลงอีกครั้ง oh my god ซึ่งแอชลีย์2เนี่ยได้ยินข่าวทั้งหมดครับ แล้วอยู่ดีๆ ระบบการประมวลผลของเครื่องก็มีปัญหาแอชลีย์2ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป นางเอกนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าแอชลีย์2เป็นอะไร ซึ่งเป็นโอกาสทองของแจ็คที่กำลังหาทางคืนดีกับน้องสาว แจ็ครีบเข้ามาดูอาการของแอชลีย์2ในทันที โดยใช้อุปกรณ์จากแลบทดลองหนูของพ่อ ซึ่งนั่นทำให้เรารู้ว่าสมองของแอชลีย์2เนี่ยมีบางอย่างผิดปกติจริงๆ แจ็คไม่รอช้าทำการลบส่วนผิดปกตินั้นออกไป แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้นครับ เมื่อแอชลีย์2ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิมครับแอชลีย์2บ่นว่านี่พวกเธอจะยืนจ้องฉันอีกนานไหม เอาสายไฟที่ต่อตั้งตูดฉันออกไปซะ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ที่เอา firewall นั้นออกไปจากหัวฉัน เดี๋ยวนะแอชลีย์2 firewall อะไรอะนางเอกถาม โถเอ๋ย มันคือระบบป้องกันที่ทำให้สมองของฉันเนี่ยทำงานแค่ 4% และฉันก็คือจิตใต้สำนึกของแอชลีย์ตัวจริงเสียงจริง 100% จ้า ฉันได้ยินข่าวทั้งหมดแล้วยายหนาจอมชั่วร้าย มันวางแผนทั้งหมดไว้ มา เดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอสองคนพี่น้องเนี่ยฟังทั้งหมดเลย ฉันจะบอกว่าฉันกินอาหารทะเลมานับครั้งไม่ถ้วน และฉันไม่เคยแพ้มัน เฮ้ย ตอนนี้คงสะใจนะฉันแล้วแหละน้าได้ทำให้ฉันไปอยู่ในจุดที่เธอต้องการ ตลอดเวลาที่ผ่านมาน้าคอยบงการฉันมาโดยตลอด เหมือนฉันเป็นนักโทษคนหนึ่ง เมื่อนางเอกได้ยินอย่างนั้น จึงเสนอกับแอชลีย์ทูว่า เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเธอเอง เดี๋ยวนะ นี่เธอจะช่วยตุ๊กตาเหรอ แจ็คถาม บ้ากันไปใหญ่แล้ว แต่เอาวะทำก็ทำ โดยแอชลีย์ทูนั้นวางแผนว่างานนี้ง่ายๆ แค่พาตัวฉันเข้าไปในบ้าน แล้วฉันจะสามารถดึงข้อมูลหลักฐานต่างๆ ในคอมที่บ้านผ่านทางบลูทูธเพื่อใช้มันในการเอาผิดน้าของฉัน ป่ะพวกเราออกเดินทางกันไปบ้านของฉันกันเถอะ และในที่สุดทั้ง3คนก็ได้มาถึง แต่มันไม่ได้เป็นเหมือนที่คิดเอาไว้นั่นสิครับ บ้านของแอชลีย์นั้นมันคือป้อมปราการดีๆนี่เอง ไม่ใช่ว่าใครจะสามารถเข้าไปในบ้านง่ายๆได้เลย แต่ถือว่าโชคยังดีนะครับ ที่เวลานั้นน้าของแอชลีย์กำลังออกจากบ้านพอดี ไปนำเสนอ product ชิ้นใหม่ในคืนนี้ จึงทำให้พวกของนางเอกเนี่ยสามารถเข้าไปในเขตของบ้านได้อย่างปลอดภัย แต่ก็ต้องมาพบกับปัญหาชิ้นใหญ่อีกครั้ง เมื่อในบ้านของแอชลีย์นั้นมีบอดี้การ์ดร่างใหญ่คนหนึ่งที่คอยเฝ้าอยู่ แจ็คจึงอาสาปลอมตัวเป็นพนักงานกำจัดหนู ซึ่งบอดี้การ์ดเนี่ยก็หลงเชื่อเขาแบบเต็มๆครับ ในขณะที่แจ็คคอยดึงความสนใจให้นางเอกจึงใช้โอกาสนี้ทำตามแผนการพร้อมกับแอชลีย์ทูสำรวจภายในบ้านจนในที่สุดแล้ว พวกเขาก็ได้พบกับร่างแอชลีย์ตัวจริงเสียงจริง ที่นอนแน่นิ่งเป็นเจ้าหญิงนิทรา อยู่ในห้องปลอดเชื้อนางเอกจึงปล่อยให้แอชลีย์ทูนั้นทำงานของเธอ และดูเหมือนว่าแอชลีย์ทูจะไม่ได้ไปดาวน์โหลดไฟล์หลักฐานความผิดอะไรทั้งนั้น เธอกลับเดินตรงไปที่ปลั๊กไฟที่เชื่อมต่อโดยตรงกับเครื่องพยุงชีพของแอชลีย์ตัวจริง และแอชลีย์ทูดึงมันออกเพื่อปลดปล่อยให้แอชลีย์นั้นหลุดพ้นจากพันธนาการเสียที เมื่อทำสำเร็จการแจ้งเตือนในนาฬิกาของด็อกเตอร์ก็ได้ดังขึ้น ด็อกจึงสั่งให้บอดี้การ์ดนั้นขึ้นไปดูแอชลีย์ซิว่าเธอสบายดีไหม ซึ่งแจ็คเนี่ยที่อยู่กับบอดี้การ์ดในตอนนี้เห็นท่าไม่ดี จึงโยนที่ช็อตไฟฟ้าใส่บอดี้การ์ดนั้นจนสลบ กลับมาที่นางเอกของเรากันบ้างครับ กว่าจะรู้ตัวเรื่องแอชลีย์ที่ไร้ซึ่งเครื่องพยุงชีพ ก็สายไปเสียแล้วแอชลีย์เธอตายแล้ว ซึ่งนางเอกก็รู้ในทันทีนะครับ ว่าแอชลีย์ทูเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาหาหลักฐานตั้งแต่แรก เธอสงสารแอชลีย์ตัวจริงที่ต้องทนทุกข์อยู่แบบนี้ ซึ่งนางเอกก็เข้าใจ แต่เรื่องมันกลับพลิกครับ เมื่ออยู่ดีๆนั้นแอชลีย์ตัวจริง แทนที่จะตาย กลับตื่นขึ้นมาจากอาการโคม่าซะอย่างนั้น ในจังหวะเดียวกับที่ด็อกเตอร์เข้ามาเห็นเหตุการณ์ในตอนนี้พอดีนางเอกและแจ็คนั้นได้แอบไปหลบอยู่หลังข้างเตียง ด็อกก็ไม่รอช้า โทรไปรายงานเรื่องแอชลีย์ที่ได้สติกลับมาให้น้าได้รับรู้ น้าจะให้ผมจัดการเลยไหม ใจเย็นสิด็อก แอชลีย์ยังตายไม่ได้ จนกว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญา ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรา ในตอนนี้แกเอานางแอชลีย์กลับไปหลับต่อเหมือนเดิมซะ ด็อกก็จัดให้ตามคำขอ แต่นางเอกกับแจ็คนั้นก็ได้มาขัดขวางได้ทันเวลาพอดี และจัดการกับด็อกได้สำเร็จ แอชลีย์ที่เพิ่งได้สตินั้น จึงบอกกับพวกเขาว่า เราจะต้องหยุดน้าของฉัน และฉันก็มีแผนไว้แล้ว และภาพเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่น้าของแอชลีย์กันบ้าง ที่ในตอนนี้กำลังจะขึ้นนำเสนอ product ชิ้นใหม่ ในงานเปิดตัว Ashley Eternal ซึ่ง Ashley Eternal เนี่ยมันคือภาพจำลองโฮโลแกรม 3 มิติของ Ashley ตัวจริง ที่สามารถทำได้มากกว่าที่ Ashley คนเดิมเคยทำ ไม่ว่าจะเป็นย่อขยายส่วน เปลี่ยนชุดในพริบตา สามารถ live stream ขึ้นคอนเสิร์ตได้ในเวลาเดียวกัน ทั่วประเทศ Ashley Eternal เนี่ยเธอคือ Ashley ที่ไม่มีวันเหนื่อย ไม่มีวันป่วย ไม่มีวันร้องเพี้ยน และทุกคนนี่คือแอชลีย์ Eternal ฮะและทุกคนในห้องส่งก็ปรบมือเป็นเสียงเดียวกัน และถึงกับต้องว้าวกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ในขณะที่แอชลีย์ตัวจริง และผองเพื่อนกำลังมุ่งหน้าเดินทางไปที่งานเปิดตัว โดยไม่สนไฟดงไฟแดงอะไรทั้งนั้น นางแหกทุกด่าน เพื่อไปถึงงานให้ทันเวลา แถมฟรีตำรวจหนึ่งคัน ที่กำลังขับไล่ล่าพวกเขา ดีเลย จะได้ไปจับนาฉันเข้าคุกเวลาเดียวกันเลย จนในที่สุดแล้ว พวกเขาก็ได้มาถึง และทั้งโลกก็ได้รู้ความจริง หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น อะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แอชลีย์ได้เปลี่ยนลุคใหม่ หันมาร้องเพลงร็อกที่เธอรัก แล้วภาพเหตุการณ์ก็ตัดมาที่แอชลีย์กับแจ็คได้ร่วมแสดงงานคอนเสิร์ตกันอย่างสนุกสนาน มันคือเพลงร็อกที่ทั้งสองคนนั้นชื่นชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือนางเอกและพ่อของเขาที่คอยให้กำลังใจแจ็คในทุกเวทีการแสดงอยู่เสมอ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เป็นอีกตอนของซีรีส์ Black Mirror ที่ได้นักแสดงนำเป็นนักร้องชื่อดังระดับโลก มิลลี่ไซรัส มารับบทเป็นแอชลีย์และแสดงออกมาได้สมบทบาทมากๆ และผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่า นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ตอนของซีรีส์นี้ที่จบสวย และผมอยากให้ไปดูเองจริงๆ เพราะว่ามันสนุกและตลกมากๆ และก่อนจะจากกันไปสำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ และยังเป็น 92%ที่เคยดูคลิปในช่องนี้ แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ผมฝากเลยครับ ฝากช่องตัวเล็กตัวน้อยของผม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน กราบ สวัสดีครับ